โรควัยทองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากฮอร์โมนที่ลดลง คลอดแห้งไร้อารมณ์ อารมณ์ที่แปรปรวนง่ายเรื่องของซึมเศร้าเข้ามาด้วย ภาวะวัยทองจะเกิดในผู้หญิงและผู้ชายนะคะที่อายุตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะคะโดยเฉพาะ 40-55 ปี แต่ปัจจุบันเราพบว่าอายุที่พบเนี่ยก็จะน้อยลง 38 ก็เจอได้แล้วนะคะทีนี้เนี่ย วัยทองจะเกิดจากอะไรก็เกิดจากการผลิตของฮอร์โมนที่ลดลงในอายุที่เยอะขึ้นหรือกรณีคนที่มีภาวะอื่นๆเข้ามาทำให้กระตุ้นเรื่องของฮอร์โมนนะคะลดลง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ลดลงเนี่ยก็จะก่อให้เกิดผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานกระดูกพรุนความจำเป็นต้นค่ะ ค่ะก็ใครมีอาการตามที่หมอพูดตามนี้นะคะก็เตรียมตัวไว้เลยว่าตัวเองจะมีในเรื่องของอาการวัยทองมาหรือเปล่านะคะตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยเรารู้สึกว่า ไม่สดชื่นไม่อยากจะลุกจากที่นอนได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกฉันก็อยากจะนอนต่อเอาผ้าห่มคลุมเลยนะคะช่วงสายก็อาจจะมีในเรื่องของมึนศีรษะเวียนศีรษะง่ายขี้หลงขี้ลืมเป็นประจำช่วงบ่ายก็อาจจะมีในเรื่องของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อง่ายขึ้น เพลียๆง่ายขึ้นช่วงเย็นก็อาจจะมีในเรื่องของร้อนวูบวาบตามตัวปวดเมื่อยตามร่างกายมีชานอนไม่หลับนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของผิวหนังเข้ามาอีกในเรื่องของผิวแห้งริ้วรอยแล้วก็มีเรื่องของผมร่วงนะคะหลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของช่องคลอดจะมีภาวะช่องคลอดแห้งได้นะคะแล้วก็ไร้อารมณ์ค่ะ ค่ะนอกจากอาการที่หมอพูดไปแล้วนะคะยังเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของซึมเศร้าเข้ามาด้วยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปจะทำให้มีภาวะในเรื่องของโรคอ้วนลงพุงได้เมตาบอลิซึมลดลงได้นะคะทีนี้มันก็ทำให้ เข้าสู่ภาวะแทรกซ้อนของโรคจากฮอร์โมนทั้งหลายแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันในเส้นเลือดในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจการทำงานของหัวใจเป็นต้นนะคะ โรควัยทองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากฮอร์โมนที่ลดลงนะคะฮอร์โมนเนี่ยในผู้หญิงก็คือจะเป็นเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่เราได้ยินกันมาในเรื่องของการกระตุ้นให้มีการไข่ตกนะคะหรือว่าทำให้ เยื่อบุมดลูกหนาตัวขึ้นนะคะเมื่อการทำงานของ2ตัวนี้ลดลงเนี่ยก็จะทำให้เกิดวัยทองเกิดขึ้นกับผู้หญิงส่วนในผู้ชายก็เกิดวัยทองได้นะคะไม่ใช่เกิดวัยทองไม่ได้ ของผู้ชายก็จะเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ นอกจากเทสโทสเตอโรนแล้วอาจจะมีตัวอื่นร่วมด้วยในเรื่องของฮอร์โมนที่อยู่ในกระบวนการการสร้างฮอร์โมนเพศนะคะ ก็จะทำให้มีอาการเรื่องของกล้ามเนื้อที่ลีบลงหรือว่าไม่ค่อยมีกำลังเหมือนเมื่อก่อนค่ะ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของฮอร์โมนที่เกิดจากธรรมชาติที่มันลดลง ก็จะมีในเรื่องของกรณีคนที่ใช้ยาหรือฮอร์โมนเป็นประจำนะคะทำให้ร่างกายเนี่ย รู้สึกว่าฉันไม่ต้องผลิตฮอร์โมนแล้วทำให้ตัวฮอร์โมนก็ลดลงไปด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีกรณีคนที่ใช้พวกเคมีบำบัดทั้งหลายนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของภาวะเครียดในปัจจุบันที่มีผลทำให้ฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้เกิด menopause หรือว่าวัยทองเร็วขึ้นกว่าปกติค่ะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้ดูแลตัวเองมาก่อนนะคะ เวลาเราเข้าสู่วัยทองเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลต่อสภาวะจิตใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็การดำเนินชีวิตหรือว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้นะคะ กรณีที่เรามีภาวะ menopause แล้วหรือเข้าสู่ pre menopause นะคะ เราก็จะมีการดูแลตัวเองง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ตามอาการที่เราเป็นหลักๆ4อย่างนะ 1ก็คือในเรื่องของปรับพฤติกรรมตัวเอง ถ้าเป็นคนขี้ร้อนก็อาจจะต้องใส่เสื้อผ้าโปร่งโปร่งหน่อยไม่ต้องมิดชิดมากนะคะ จะได้ระบายอากาศได้ดีขึ้น เราก็จะไม่ได้รู้สึกร้อนเพราะร้อนจะทำให้หงุดหงิดง่ายนะคะ เรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกาย balance ขึ้น แล้วก็มีการกระตุ้น growth hormone ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราสุขสมดุลมากขึ้น ในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนก็อาจจะดีขึ้นสดชื่นมากขึ้นนะคะ กรณีที่2ก็คือฮอร์โมนทดแทนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจุบัน ทางการแพทย์นิยมใช้มากในกรณีที่คนที่เข้าสู่ภาวะ menopause แล้วมีอาการค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดียังเป็นการถกเถียงกันอยู่ในวงการแพทย์ว่าดีหรือไม่ดี เพราะว่า ในบางกรณีก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งหรือก้อนเนื้อเต้านมได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนที่3ก็คือยานะคะ ยาเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้กรณีที่เกิดภาวะซึมเศร้ามากกว่าปกตินะคะ ก็จะใช้พวกกลุ่ม antidepressant หรือว่ายานอนหลับนะคะ นอกจากนี้ถ้าใครมีกรณีเรื่องของช่องคลอดแห้ง ก็อาจจะมียาเหน็บยาสอดที่ช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นของช่องคลอด เพราะว่าถ้าช่องคลอดแห้งในบางเคส อาจจะมีในเรื่องของปัสสาวะแล้วแสบขัดได้นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลทางแพทย์ทางเลือกนะคะ ที่จะใช้สารตัวอื่นๆที่เป็นสารอาหารเข้ามาช่วยทดแทน หรือว่าทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ในกรณีคนที่อยากดูแลตัวเองนะคะ ในกรณีของวัยทองเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีสารอาหารเกลือแร่วิตามินบางตัวที่เข้ามาช่วยลดอาการที่เป็นอยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าใครมีอาการในเรื่องของมีภาวะคิดช้าลง ซึมเศร้าง่ายนะคะ นอนไม่หลับ ไม่ค่อยมีพลังงาน กลุ่มวิตามิน B รวมเนี่ยจะช่วยได้ดีเลยนะคะ เพราะตัววิตามิน B เองเนี่ยทั้ง B1 B2 B5 พวกนี้จะกระตุ้นเรื่องของสร้างพลังงานให้ร่างกายนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองด้วยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นวิตามิน C เราทุกคนอาจจะได้ยินในเรื่องของวิตามินซีในเรื่องของกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ คนที่มีภาวะวัยทองเนี่ยจะมีในเรื่องของการนอนไม่หลับทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง พอภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลงก็จะทำให้เรามีการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น หากเราสังเกตดีๆในคนที่เป็นคนปกติธรรมดาเลย ถึงแม้ว่าเราจะนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ พอเรานอนดึกปุ๊บเราก็เป็นหวัดง่าย หรือติดเชื้อง่ายขึ้น เราก็เลยต้องใช้ตัววิตามินซีช่วยกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันของเรานะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของซีลีเนียม ซีลีเนียมเองเนี่ยช่วยในกรณีคนที่มีอาการร้อนวูบวาบตามตัวนะคะ จะทำให้อาการร้อนวูบวาบเนี่ยดีขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยในการทานซีลีเนียมเนี่ยหมอแนะนำว่าให้ทาน 100 ไมโครกรัมร่วมกับวิตามิน B นะคะ จะทำให้การทำงานของซีลีเนียมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นในเรื่องของไบโอตินนะคะ ไบโอตินเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวหนังอักเสบได้ดี เพราะว่ากรณีของคนที่หมดประจำเดือน ผิวหนังจะมีภาวะแห้ง มีการติดเชื้อง่ายนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของผื่นคันที่หน้าง่าย ไบโอตินจะช่วยตรงนี้ได้ดีนะคะ นอกจากนี้แล้วไบโอตินยังจะช่วยในเรื่องของผมร่วงด้วย ทำไมหมอถึงพูดว่าเรื่องผมร่วง เพราะว่ากรณีคนประจำเดือนหมดอาจจะมีผมร่วงในสิ่งที่หมอบอกอาการมา ทีนี้ไบโอตินเองจะช่วยในเรื่องของ hair growth ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของทั้งผิวทั้งผมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของวิตามิน ก็จะมีตัววิตามินดีแล้วก็แคลเซียมนะคะ เนื่องจากคนที่มีภาวะวัยทองเนี่ยค่ะ จะมีภาวะกระดูกพรุนง่าย ทีนี้เนี่ยตัวที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนก็คือในเรื่องของแคลเซียมและวิตามินดี ในปัจจุบันเนี่ย คนไทยขาดวิตามินดีมากกว่า 80% นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนไทยกลัวแดด โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะกลัวแดดมาก เพราะฉะนั้นแดดจะเป็นตัวสร้างวิตามินดีให้ร่างกาย ร่างกายไม่สามารถผลิตวิตามินดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นในเรื่องของการทานวิตามินดีเสริม แคลเซียมเนี่ยถ้าได้วิตามินดีเข้ามาช่วยจะทำให้การดูดซึมของแคลเซียมดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีวิตามิน A และวิตามิน E อีก ซึ่งวิตามิน A ทั้ง A ทั้ง E เนี่ยเป็น antioxidant นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเป็นหลักเลย ช่วยให้ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวค่ะนอกจากนี้อย่างที่หมอบอกก็คือเป็น antioxidant จะทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความเสื่อมของเซลล์ได้ค่ะ นอกจากที่หมอแนะนำไปนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่หมออยากแนะนำให้ทุกคนเข้ามาสนใจกันมากขึ้นก็คือในกลุ่มของ antioxidant นะคะ antioxidant ก็คือตัวต่อต้านสารอนุมูลอิสระในร่างกาย เพื่อช่วยลดสารอนุมูลอิสระที่ทำให้ร่างกายมีความเสื่อมนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของสารต่อต้านอนุมูลอิสระนี้ในเรื่องของกลุ่มวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ไลโคปีน หรือว่าเป็นโคเอนไซม์ Q10 นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของ resveratrol นอกจากจะเจอในองุ่นแล้วเม็ดองุ่นนะคะยังเจอในตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะคะ และในปัจจุบันปี 2020 เองเนี่ยค่ะ มีหลักฐานมีงานวิจัยมากมายที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับ resveratrol กับ ตัว antioxidant นะคะมากกว่า 10,000 ฉบับที่ตีพิมพ์ในปีนี้นะคะทำไม resveratrol เราถึงให้ความสนใจมันมาก เพราะว่าตัว resveratrol เองเนี่ยค่ะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อ sirtuin 1นะคะหรือว่า SIRT1 นะคะตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยทำให้ชะลอความชรานะคะทำให้อายุยืนยาวขึ้นลดความเสื่อมของเซลล์ลดการอักเสบที่เกิดขึ้นนะคะทำให้สุขภาพดีแล้วก็ภายในร่างกายเราสมดุลยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะหมอก็อยากจะฝากกับทุกคนไว้นะคะว่าการดูแลร่างกายง่ายๆแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเรื่องของการทานอาหารนะคะ you are what you eat นะคะการทานอาหารให้ครบ5หมู่ทานสัดส่วนให้พอดีสัดส่วนของหมอที่บอกก็คือในเรื่องของการทานไฟเบอร์2ส่วนโปรตีน1ส่วนและคาร์โบไฮเดรต1ส่วนเพื่อช่วยให้เกิดการสมดุลในร่างกายนะคะ2ก็คือการพักผ่อนนะคะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพราะเมื่อไหร่เราพักผ่อนไม่เพียงพอการทำงานของสมองก็จะล้าขึ้นนะคะฮอร์โมนต่างๆก็จะไม่สมดุลเช่นกันแล้วเราก็จะติดเชื้อง่ายนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะอยากให้ออกกำลังกายกันเป็นประจำนะคะอย่างน้อย30นาทีต่อวันนะคะทุกวันแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะสุดท้ายก็อยากจะให้มองหาอาหารเสริมหรือ supplement นะคะเพราะว่าหมอเชื่อว่าอาหารที่เราทานเนี่ยเราอาจจะได้ไม่ครบทุกหมู่นะคะหรือเราคิดว่าเราได้ครบทุกหมู่แล้วแต่ตัวอาหารที่เราร่างกายเราได้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าทุกคนเองเนี่ยปฏิบัติตัวแล้วหรือยังมีความกังวลใจใดๆก็ตามหรือมีอาการอะไรก็ตามนะคะยังไงปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ